ตลกมาก อันนี้คือเพื่อนเรามาจากสิงคโปร์เว้ยนางนางมามาถึงเชียงใหม่แล้วนางขับรถจากเชียงใหม่ไปปายขับรถมอเตอร์ไซค์ไปปายแล้วพวกนางอ่ะหิวข้าว นางอ่ะก็เห็นว่าอีซุ้มเนี้ยน่าจะเป็นร้านขายอาหารริมทาง นางก็เข้าไปนั่งเลย ปรากฏว่าเป็นซุ้มงานแต่ง แล้วคือชาวบ้านเนี่ยก็ต้อนรับแบบดีมากบอกเออนั่งรอก่อนแป๊บนึงนะอะไรเงี้ย แล้วมันก็ฟังไม่รู้เรื่องมันก็โอเคโอเคอะไรเงี้ย นางก็บอกเลยว่าโอ้โหคนไทยอ่ะน่ารักมากมีน้ำใจมากคือน่ารักอ่ะตลกอ่ะแก นี่ค่ะนะคะ ตอนกินนะคะ คือนางบอกว่าอร่อยนะคะ และตอนกลับนะยังห่อแกงให้อีกคนละห่อด้วย คือปังมากๆเลยชาวบ้านน่ารักมาก ตลกมาก อันนี้คือเพื่อนเรามาจากสิงคโปร์เว้ยนางนางมามาถึงเชียงใหม่แล้วนางขับรถจากเชียงใหม่ไปปายขับรถมอเตอร์ไซค์ไปปายแล้วพวกนางอ่ะหิวข้าว นางอ่ะก็เห็นว่าอีซุ้มเนี้ยน่าจะเป็นร้านขายอาหารริมทาง นางก็เข้าไปนั่งเลย ปรากฏว่าเป็นซุ้มงานแต่ง แล้วคือชาวบ้านเนี่ยก็ต้อนรับแบบดีมากบอกเออนั่งรอก่อนแป๊บนึงนะอะไรเงี้ย แล้วมันก็ฟังไม่รู้เรื่องมันก็โอเคโอเคอะไรเงี้ย นางก็บอกเลยว่าโอ้โหคนไทยอ่ะน่ารักมากมีน้ำใจมากคือน่ารักอ่ะตลกอ่ะแก นี่ค่ะนะคะ ตอนกินนะคะ คือนางบอกว่าอร่อยนะคะ และตอนกลับนะยังห่อแกงให้อีกคนละห่อด้วย คือปังมากๆเลยชาวบ้านน่ารักมาก